ตอนนั้นมันแบบต้องสู้ชีวิตยังไงกับแดด
ครับ คือตอนนั้นอ่ะ ผมต้องออกไปพายเรือกลาง เขาเรียกว่าน้ำกร่อยปะที่
ทะเล
อ่าทะเลน้ำกร่อย
มันเป็นน้ำจืดกับ
อ่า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 
เป็นทะเลน้ำกร่อยครับ แล้วคือพอเราอยู่กลางทะเลแล้วมันเป็นเรือแบบโบราณ
เออ
เราไม่มีที่เพราะเรามีโดรนด้วย เราไม่มีที่ที่จะเอากันดงกันแดดออกไปทาเลย
อืม
เราก็ปกป้องกันเองอยู่ตรงนั้น
ปกป้องกันเอง
มันก็เลยเกิดการไหม้ของแขนเพราะว่าชุดผมมามันเป็น
เสียใจ
เสื้อเชิ้ตแล้วพับแขน
เออ
ซึ่งทุกวันเนี้ย
อืม
ก็ยังไม่เท่ากัน
คนอาจจะไม่รู้สึก แต่ว่าจริงๆ นี่คือยังไหม้อยู่ครับ
อ่า
คอก็ไหม้
นี่ไม่เราออกไม่เลย
ใช่
กันแดด
ผิวจริง
จริงๆไม่แล้วมันมีผลกระทบยังไงบ้างต่อ
อันนี้คือ ซ้ำลงแล้ว
มันก็รู้สึกว่าหน้าเราลอยอะครับเอาตรงๆแต่ว่าคือพอเวลาคอมันดำแต่ว่าหน้ามันเท่าเดิม
เออเออเออ น่าร้อย
คือหน้าเราผมก็แปลกเหมือนกันว่าหน้ามันไม่ดำขึ้นแต่ว่าคอดำ
เออ
ก็คือคล้ายๆเหมือนใช้แป้งผิวเบอร์อย่างนี้เหรอ
เออ
ลองถึง
รู้จัก
ผมใช้เบอร์เดิมนะครับ
เออ
ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ครับ
อ่า
ไปถึงแป้งเลย
คือกันแดดก็เอาไม่อยู่เงี้ยเหรอแดดโอ้โหแรงมาก
ใช่เอาไม่อยู่จริงครับมันมันร้อนมากแล้วก็นี่ยังไม่ทันหายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อแล้วครับ
โอ
มันมีแส้บไหมต่อเวลามันโดนแล้วมันแบบพอมันออกเข้ามาในที่มัน
เอามา ผิวผมมันแปลกมากเลยคือมันมันลอกน้อยด้วยครับปกติมันน่าจะกลายเป็นแผ่นๆแต่ว่า
อ่า เออเออเออ
อันนี้คือก็
ได้ไหม
ไม่ค่อยลอกแล้วก็ดำนานด้วยครับ ใช่
มันมันถึงแบบ
ถ่ายละคร
ไอ้นี่ไหมลอกลอก
เป็นขุยเลย
ลอก เป็นขุยแต่ว่าไม่ไม่ได้ลอกเหมือนที่เขาลอกกันเป็นแผ่นๆ
อืม
คือถ้าลอกเป็นแผ่นๆน่าจะหายไวป่ะมีคนบอก
ใช่ใช่
ใช่
ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการ continue ถ่ายฉากต่อไปไหม
สุด
สุดๆมัน
เอาแล้วแก้ปัญหา
ไม่มีความลับอะไรเลย
ๆเรามี makeup ที่เลิศอยู่
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ตากล้อง ดี พี เราเก่ง
อ๋อ
ทุกคนพร้อมช่วยเหลือเพราะว่ารู้ว่าทุกคนหนักหมด
ต้องใช้ไฟช่วยไหมครับต่อ
เออ
ใช่ ถ้าเป็น insert มือก็ ไฟ
อีกเรื่องหนึ่ง
ไฟเต็มอะครับต้อง
โอ้แสดง
อ๋อ
อัดเต็ม
พรุ่งนี้ก็ต้องรับมือกับ
นี่
พรุ่งนี้เราจะไปทะเลต่ออีกครับ
แดด อ่า
แผลเก่ายังไม่หาย
แพ้แพ้
ใช่ แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะหนึ่งในร้อยรอได้เลยครับ
โอ้
แล้วแล้วผู้จัดปลอบใจยังไงช่วย ยังไง
ใช่ผู้จัดได้ช่วยปลอบประโลมเราไหมคะ
โอ้ยจริงๆ เวลาเขามาเชียร์เราที่กองเราก็ปลอบใจแล้ว จริงๆ
<laughs>
เขามีบอกอะไรไหมเพราะเห็นพระเอกผิวไหม้ขนาดนี้
เขาก็สงสารแหละครับเกี่ยว
เออเออ
แต่ว่ามันแก้มทำอะไรได้ไม่ได้หรอกใช่
จริงๆต่อเป็นคนเขาเรียกนะรักผิวแค่ไหนเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างขาวทั้งตัว
เอาจริงป่ะผมรักแต่ดูผมแบบ ถ้าเพื่อถ้าเพื่องาน
อืม
เต็มที่
เออผมก็ดูแลกได้หมดแบบเออแต่จริงๆถ้าแบบในพรีเซนเตอร์ผมนอกจากกรุงเทพ นอกจาก KrungthaiAXA แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ช่วยดูแลผม
เออ
ก็คือ เอสพีเอฟ
ยังมีที่ว่าง
อะไรอย่างนี้เข้าได้ใช่ไหมเอส
เออ
พี เอฟ
กันนมกันแดด
ห้าสิบ
กันดงกันแดดได้หมด
สุดๆครับ
พร้อมประโลมใช่ไหมครับคุณ
พร้อมพร้อมอาบ
พอกัน
ผิวผิวผมพร้อมลงมาก
เออ
เออ
แล้วพรุ่งนี้ที่จะต้องไปลุยแดดใหม่นี่เตรียมตัวยังไงไปเพิ่มเพิ่มพิเศษยังไง
<laughs> พร้อมไหมคะ
ๆก็จริงๆก็เตรียมแล้วแต่ถ้าลูกค้าไหนอยากเข้าอีกเข้าเลย
<laughs> อันนี้เรียกลูกค้ากันแดดอยู่นะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
จริงๆพอถ่ายใกล้จะจบแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราถ่ายได้ช้าครับ
อืม
แต่พอวันที่เนี่ยโค้งสุดท้ายจริงๆอีกไม่เกินสองวีคจบแล้วแน่นอน ใจหาย
ใช่ค่ะ
ใจหายกันทั้งทีมทั้งพี่ย่าทั้งทีมแบบเพื่อนๆนักแสดงในกองอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วทุกโปรเจกต์เวลามันนานนะครับมันผูกพันหมดแหละคือทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดแล้ว
เออ อืม
มันมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้อง keep ไปไหนมาไหนด้วยกันหรอกแต่สุดท้ายแล้ว มันชัวร์ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเราแบบไม่ใช่คนไม่รู้จักกันนะอะไรเงี้ยครับ
เพราะในส่วนของผู้จัดเขาก็สู้เต็มที่เพราะทั้งอากาศเปลี่ยนร้อนนู่นนี่นั่นเขาทำทุกอย่างเพื่อ
ผมพูดจริงว่าการที่กองนี้มาเปิดในปีที่อากาศเป็นแบบนี้
เอออย่าบอกอะไร
<laughs> จะบอกอะไรเขา
ผมกล้าพูดเลยว่าเชื่อผมเถอะ
เออ
ทุกคนน่ะเขาหลุดเกินคำว่าเต็มที่ไปแล้ว
เออ
มันมันมากกว่าเต็มที่จริงๆครับ
เกิด
เออ
เพราะว่า เราเจอช่างกองทั้งช่างไฟรวมถึงหน้าที่อื่นที่
ใช่
heat stroke ในกองเลย
อาใช่ใช่
ซึ่งแบบสุดท้ายแล้วมาตรการมันก็ต้องมากขึ้นอ่ะแล้วแบบแต่ถามว่าไม่ถ่ายได้หรอก็ไม่ได้อีกแฟนๆก็รออยู่อีกทุกคนคิดถึงคนดูหมดทุกคนรู้สึกว่า
เออ
อะไรก็ได้แต่ทุกคนต้องไม่ได้ดูมันช้าลงอย่างเช่นแบบทุกคนบางคนบอกว่าโอ้ยปีหน้าแน่ใจเย็นๆเราเต็มที่อยู่
เออ เออ
ถ้ามันปีนี้ได้เราก็อยากปีนี้แน่
โอ
อย่างพรุ่งนี้ทะเลที่ไหนภาคกลางภาคตะวันออก
้
ค่อนไปทางใต้
โอ้โห
อ๋อแต่ไม่ใช่ที่เดิม
แต่ใต้ไม่ลึก
อ่า
อ่า
ใต้ตื้น
อ่า
ได้ตื่นตื่น
โอเค
ประจวบ
ๆครับ
ที่แน่ๆแดดแรง
แดดแรงเตรียม แต่ไม่คิดว่าไม่แรงเท่าครั้งรอบหลัง
ก็ อ๋อเท่าที่ถาม location มาไม่แพ้กันแน่นอนครับ
เอา
เพราะว่าผมก็มีการต้องเตรียมตัว
เออ
เราก็ได้ถามถึง
เออ
ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลย
อากาศ location เพราะเราคิดว่าแบบหุ้ยร่นมาตั้งเยอะ
เออ
อ่า
อากาศดีขึ้นแน่เลยเขาบอกว่า
แต่ก็เปล่าเลย
อากาศเท่าเดิมครับผม
โอ
จริงๆแล้วอันนี้คือการทำงานที่ที่สุดเลยมั้ย
้
ที่มันต้องท้าทายกับระบบธรรมชาติ
จริงๆผมว่าในแง่อากาศร้อนสุดจริงๆครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ผิดที่แค่
ให้แม่ไปสิงคโปร์นะ
costume ที่เราเจอผมว่ามันคือสภาพอากาศที่สุดท้ายเราก็เลยยังรณรงค์แหละว่าช่วยเถอะ
โอ้แสงสีแดง
ร้อนจนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วถ้าออกมาก็คือจิ้นกับพี่ย่าแน่นอน
เอาจริงป่ะที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากๆกับพี่ย่าเพราะว่าใครที่ตามผมตามงานผมมา
อ่า
ผม ชอบทำงานแนวนี้มาตลอดคือการที่แบบสุดท้ายแล้ว ผมกับพี่ย่าทุกคนจะเห็นว่าเราขายงานกันจริงๆเราเราขายสิ่งที่เราตั้งใจทำมันอย่างสุดหัวใจจริงๆส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้น
อืม อืม
เราเชื่อมั่นว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของมันแล้ว
อ่า
เราเชื่อว่าคนที่รู้สึกตามโดย คนที่รู้สึกตามเราได้เขาจะมีสติ แบบหมายถึงว่าเขาสุดท้ายแล้วอ่ะ ทุกคนมีชีวิตของตัวเองอ่ะ
เออเออ
แล้วผมก็เคารพชีวิตทุกคน
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาเนาะจากการแสดงล้วนๆเนาะ
ใช่เอาจริงผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงๆนะที่อยากให้ทุกคนรอดูครับ
เออ เออ
แล้วนี่ผมก็ไม่ได้กลับมา เอ่อช่วยงานที่สามนานมากๆนี่ก็เป็นแบบอีกครั้งหนึ่งที่
อืม
ฝากด้วยนะครับ
โอ้ยภูมิใจช่องสามภูมิใจเออ
ฝากเชียร์พวกเราด้วย
อ่ะอีกหนึ่งคนสนิทของเราค่ะพี่แอฟตอนนี้เขาดูแบบว่า in love มากค่ะคุณต่อขาเออแซวเขาไป
ครับ
มันหยุดมันหยุดไม่อยู่
บ้างหรือเปล่าคะคุณ
เขาเขาอาจจะ
แล้วอ่ะ
in love ผม in work อยู่ครับ
โอ้
เลยอาจจะ
ไม่
ไม่หมายถึงว่าคือเราเราไม่ได้ follow จริงๆเพราะว่า
เออ
อืม
ตอนเนี้ย เอาจริง period เนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากพูดถึงโปรเจกต์นี้แต่ว่า
อืม
คือการุญยฆาตรอผมอยู่
เออ
ผมจำเป็นจะต้องรีบ
โฟกัสมัน
โฟกัส
อ่
มันเยอะ
ให้
า
นะเออ
ใช่
เป็นเรื่องของใคร
เออเออ
ใช่
แหม่
อ่าปล่อยให้พี่เขานำหน้าไปก่อนเลยใช่ไหมคะเรื่อง
แน่ใครจะบอกว่า
in love
พาผมออกได้ผมไม่ออกหรอก in work ครับ in work in work
เออ
อ่ะเราในฐานะผู้เป็นกุมความลับเขามานานไงเขาเปิดตัวมาแล้วแบบเฮ้อสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สุดท้ายก็ชีวิตคนทั่วไปครับหมายถึงว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเองแล้วเราก็
เออ
อืม
เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เออ
ดีใจไปกับเขา
เออ
อืม
แล้ว ก็ ไม่ว่าเขาจะดีใจหรือเสียใจเราแค่ร่วมไปกับเขา
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเกินเขาอ่ะ
อืม
เออเออ
คือผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอดีสุดในการที่
อืม
เราอยู่ด้วยกันแล้วเราน่าจะยิ้มให้กันไปได้ตลอด
เออ
ใช่ครับ
โอเค
เขา in love จริงเหรอ
In work in work in work
In work ไง
อยู่ love you love you
in work in work
เป็นมิตรกันจริง
ธนภพ in work นะครับ
เอ้
<laughs> ได้แฮชแท็กใหม่แล้วเหรอ
ย ธนภพ in work
Wait for support อยู่
เออ
<laughs> โอเค
เดี๋ยว in work เสร็จค่อย in love ทีหลังอย่างนี้เหรอคุณยังไง
ใช่
อ่าโอเคค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะพี่ต่อ